ว่าสิมาซื้อรถต่อเพิ่น สิเป็นตาเอาอยู่ล่ะบ่ล่ะพี่น้อง รถ mitsubishi ปีสามสาม เพิ่นซื้อมา เอ่อ สามหมื่นห้าเนาะตอนนั้น แต่ว่าบ่มีโช้งเลงเพิ่นนะ โช้งเลงนี่เพิ่นมาต่อเติมเองนะครับ เบิดประมาณเกือบหมื่นอยู่บ่ ประมาณเจ็ดแปดพันเพิ่นเนาะ เป็นเหล็กนะครับ บ่แม่นสแตนเลส แต่ว่าล้อนี่เป็นล้อใหม่อยู่เนาะ เป็นล้อใหม่อยู่ ล้อนี่น่าสิเป็นปี ปียี่สิบสามเนาะ ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ ล้อสองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวมาเบิ่ง เอ่อ รอบตัวรถก่อนเนาะ ว่าสิพอเอาบ่ ก็เป็นสนิมบ้าง ก็มีขาดนำนะครับ มีขาดแล้ว ก็สิเอามาแก่มันแก่ยางอะนะ คิดว่าสิพอเอาอยู่บ่ล่ะ อืม ครับ ทางใต้ครับ เพิ่นก็ไปเสริมแหนบมาแล้วนะครับ ไปเสริมแหนบมาสอง ไปเสริมแหนบมาสองแผ่นนะครับ เพิ่นว่าบรรทุกมันได้สองตันห้าอยู่นะ เปลี่ยนโช้คนำมั้งนะ รถ mitsubishi ปีสามสาม สองห้าสามสามเนาะ สองห้าสามสาม โอ้ ก็สามสิบ สามสิบกว่าปีเนาะ ก็มีห้อยขาดตามอายุใช้งานเนาะ ตามอายุใช้งาน สภาพข้างในรถ เออ สภาพข้างในรถ แต่ล้อนี่เปลี่ยนให้ใหม่เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสตาร์ทเบิ่งเครื่อง เบิ่งตัวเครื่องกันเนาะ อ๋อ ถอดยากเถอะ เบิ่งตัวเครื่องก่อน สองห้าสามสามกับโอ้เติบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาไว้แก่มันแก่ยางกะ กะ กะถือว่าโอเคนะครับ คันได้การ เดี๋ยวสิลองสตาร์ทเบิ่งเข้าเบิ่งข้างในตัวเครื่องเนาะ
เปิดอยู่ซักผ้าอยู่ ใส่ไข่บอก
ข้างหลัง ก็มีสนิมขึ้นบ้างนะ ต้องเผาหัวจักหน่อยนะครับจั่งสิติด อ่า เจอเดียว เสียงนี่ดังขนาด ปกติอยู่บ่ครับพี่น้องนี่ ให้เป็นสร้างไงนี่ เสียงประมาณนี้เนาะพอได้อยู่บ่เนี่ยครับ เครื่องดังแห้ง ลองเหยียบเบิ่งฮะ สิไหวอยู่บ่ล่ะครับนี่ อ้อ ต้องลองขับเบิ่งเนาะ เครื่องมิตซูเนาะ เสียงกระดังแห้งเติบเนาะ อ๋อตัวน้ำมันก็มีเยอะมั่งนิดๆนะครับ อืม เพิ่นสิขายประมาณห้าหมื่นกว่าครับ ไหวบ่ล่ะนี่โอ้ เอาไปสิบ่ได้ไปซ่อมอยู่บ่ล่ะคันเป็นช่างก็โอเคอยู่นะครับคันเป็นช่าง เพิ่นซื้อมาสามหมื่นห้าเนาะแต่ว่าเพิ่นมาต่อทรงเลงแล้วก็มาเสริมแหนบเนาะ เห็นเพิ่นใช้ปกติอยู่เด้อครับแต่ว่า เฮาสิเอาไปต่อนี่สิไหวบ่ล่ะครับห้าหมื่นนี่ห้าหมื่นกว่าเนาะ อืม คอมเมนต์มาได้นะครับพอเอาบ่นี่ห้าหมื่นกว่าครับ